โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็เอ่อ เดย์ อัพ patch เนาะก็เอ่อพอเข้า Steam มาแล้วจริงๆเกมมันก็จะอัพ patch เลย แต่ว่าถ้าเกิดคนยังไม่ซื้อแพ็คก็อาจจะต้องซื้อแยกนิดนึงเนาะนะครับ ซึ่งก็คือเอ่อ คนที่จะซื้อแพ็คแยกเนี่ยก็ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้เป็น complete เนาะ ก็ต้องซื้ออันนี้เนาะก็คือไอการ unlock นะก็คือมันจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเก้าเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแพ็ค Limit Break ของ Vintage เนาะซึ่งผมมองว่า Vintage เนี่ยคุ้มมากๆฮะมันได้บล็อกค่อนข้างเยอะเนาะก็คือสามบล็อก มันจะมีเอ่อศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ อี บี แล้วก็มี ที ดี สองชุด คือนารุคอมิกับโกเนาะนะครับอ่าประมาณนั้น ซึ่งมันราคาเท่า ศูนย์ห้า เลยแต่ ศูนย์ห้า เนี่ยได้แค่บล็อกเดียวเนาะเพราะว่ามันเป็น format หลักนั่นเองเนาะนะครับอ่าประมาณนั้น ซึ่งก็คือถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสเรื่องของพีมากก็ เราซื้อแค่การ unlock ก็พอเนาะเพราะว่า เราสามารถใช้เอ่อแต้มในเกมเนี่ยซื้อได้เนาะนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่รีบมากนะซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่าผมมีแพ็คใหญ่อยู่แล้วเนาะนะครับแล้วก็จะมีตัวละครเข้าไปสามตัวก็คือซีบิวนะครับแล้วก็ฮิคาริครับแล้วก็เอ่อกุองเนาะในตรงนี้ผมก็อาจจะซื้อแค่เอ่อซีบิวกับ กุองจริงผมไม่ค่อยชอบฮิคาริเด็กเท่าไหร่เนาะนะครับอ่าประมาณนั้น ก็หลักๆที่เราจะซื้อกันวันนี้ก็จะมีแค่คนนี้คนนี้นะครับแล้วก็คนนี้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันเนาะนะฮะตรงนี้ อ่ะสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็เอ่อ patch อัปเดตเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในร้านกันหน่อยดีกว่าแต่ว่าผมจริงๆผมก็ดูไปแล้วรอบนึงนะอืม ลองลบเกมแล้วอะไรแล้วก็ยังไม่หายนะครับก็เอ่อคือแพ็กศูนย์ห้าเนี่ยคนที่มีแพ็คใหญ่ปกติอ่ะมันจะได้เล่นเลยถูกปะแต่ดูสิไม่เข้าเว้ยผมมีแพ็คใหญ่นะเว้ยเออแล้วไม่ใช่แค่ผมที่เป็นก็มีหลายคนเป็นอยู่เนาะเออประมาณนั้นแต่คนซื้อแพ็คแยกเนี่ยเหมือนจะมีกันแล้วอ่าไม่รู้เพราะอะไรว่าทำไมคนแพ็คใหญ่ถึงไม่ได้แล้วคนซื้อแพ็คแยกนี้ได้ทันทีเนาะแต่แพ็คแยกมันเหมือนว่ามันจะทำงานทันทีเลยนะพอซื้อปุ๊บแต่ผมก็คงจะไม่ทำงั้นนะเพราะว่าเรามีแพ็คใหญ่อยู่แล้วทำไมเราต้องซื้อแพ็คแยกซ้ำอีกรอบอ่ะเออประมาณนั้นเนาะ ผมไม่รีบผมรอได้แล้วกันนะแต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเอาจริงๆแล้ว เออประมาณนั้นเนาะ อ่ะต่อมาครับก็ วินเทจที่เราซื้อมาฮะเราก็จะได้เป็นมันมันเรียกว่าอะไรนะ เออนี่วินเทจอยู่ตรงนี้เนาะเราก็จะได้เป็นบล็อกหกบล็อกเจ็ดครับแล้วก็เป็น อี บี ของเออ Spectral Duke เนาะ ซึ่งเอ่อสามบล็อกนี้ก็จะเป็น Limit Break เนาะเออเป็น Limit Break ซึ่งก็คือจะมีอันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของ Angel เนาะตัวเริ่มต้นมันอาจจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะตรงนี้ต้องรอบล็อกถัดไปฮะเออก็คือบล็อกเจ็ดเนาะ อ่าแล้วก็จะมีเอ่อเป็น Grand Blue ครับ เป็นโกนะนารุนะครับ แล้วก็อันนี้มันชื่ออะไรเอเซอร์ดากอนนะถ้าจำไม่ผิด อ่าเอเซอร์ดากอนครับ อ่ะประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นของใน clan ของพวกนี้เนาะอ่าต่อมาครับเป็น อี บี ครับ อี บี เนี่ย ก็จริงๆซื้อมาเพราะบล็อกนี้เลยอยากเล่น Spectral Duke นะก็คือบล็อกนี้จะมีเป็นดัตลี่นะครับ Spectral Duke แล้วก็ตัวของเอ่อเมกาครับชื่ออะไรไม่รู้แล้วก็เพนดาก็ของรอยัลครับอินโดนาของชาโดว์พาลาดินครับแล้วก็ลอคิปเปอร์ของคางไฮโลครับ มันชื่อเนี่ยไอตัวนี้เจลลี่บีนปะ ไอตัวเนี้ยเอาไว้หาฮิวตอน จี บี แปด ของสไปได้เนาะอ่าประมาณนั้น นะครับ อ่ะที่เหลือก็ไปของปลาปลายในสายมันละว่าไม่มีอะไรเนาะ อ่ะต่อมาผมลืมพาดูบล็อกเจ็ดเนาะบล็อกเจ็ดเนี่ย เราจะได้เป็น clan พวกนี้เนาะคือเกตเน่ลูเคียครับคือเพลมูนเนาะแล้วก็ดาร์ครับดาร์ตัวนี้ค่อนข้างสนุกครับดาร์ตัวนี้ผมเคยเล่นอยู่แรงอยู่นะเพราะว่ามันบวกตามโซนเนาะบัลพันนะฮะ อ่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ของสายโคโค่ป่ะถ้าจำไม่ผิด อ่าใช่ของสายโคโค่ครับใบนี้ มีเพลนอเสริมโกครับแล้วก็จะมีเอ่อตัวนี้ที่เสริมแองเจิลครับค่อนข้างเก่งเลยฮะตัวนี้ ประมาณนี้ครับบล็อกหกบล็อกเจ็ดแล้วก็ อี บี เนาะซื้อมาหลักๆคืออยากเล่น Spectral Duke นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราอาจจะไม่พูดถึงบล็อกห้ากันเนาะเพราะจริงๆมันน่าด่ามากเพราะว่าบล็อกแม่งไม่เข้าเว้ย ต้องรอมันแก้อย่างเดียวครับตรงนี้ ซึ่งคนซื้อแยกก็ดีใจด้วยฮะคุณได้เล่นเลยนะตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ซื้อทิ้งไว้แล้วก็ไม่อยากซื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ อ่าประมาณนั้นงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมันจะสั้นไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมไปจัด deck Vintage แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วกันเนาะซึ่ง ตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลาสักแป๊บเดียวนะเนาะนะครับอ่าประมาณนั้นครับ
どのデッキを購入するんだ？
แล้วก็ ตรงนี้มันจะมี ที ดี เข้ามาด้วยสองชุดนะครับก็คือของ เอเซล เอ่อเรียกว่าของ เอเซลได้ไหมไม่ใช่ฮะของโกกับนารุเนาะซึ่งตัวหน้ากล่องก็จะเป็นเกาโมกับทันเดอร์เบรกดากอนฮะ ซึ่งสองตัวนี้ก็เทคคล้ายๆกันเนาะก็คือตีบวกห้าพันครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ่ะเนี่ยฮะ limit break บวกห้าพันครับ อ่ะประมาณนี้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอจับ deck Vintage แป๊บหนึ่งแล้วกันครับงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวินเทจไฟนะฮะ
認めさせる。
โอเค
学の才能を。
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะเดี๋ยวเราดูมือแรกก่อนว่าไอ้ Spectral Duke มันจะขึ้นดีอย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆยากอยู่ เอาจริงๆมันมีโอกาสหลุดด้วยแต่จริงๆหลุดได้นะอืมหลุดได้แต่ว่า เราก็ จะเสียบอร์ดไปนิดหน่อยนะเพราะว่าเออตัว chain ride มันจะ ลากบอร์ดได้เนอะเออตรงนี้ เป็นสี่ครับ
スタンドアップ
โอเคหลุดได้
ヴァンガード。
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็
ドロー。
แค่ไล่ขึ้นสองตัวนี้ให้ได้แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ไล่ไปตัวนี้ดีกว่าครับ
ライド。
เมื่อกี้ตัวนี้ฮะ
スキル発動。
ไลท์บิดเชนเดี๋ยวมันจะลากออกมาถ้าผมจำไม่ผิด อืมไลท์บิดเชนมันจะลากออกเนาะ
スペリオルコール。
อ่ะตรงนี้ก็ได้ฮะเดี๋ยวเราค่อยๆกินทิ้งทีหลังก็ได้ อ่ะขอการเลยตรงนี้ฮะ
ヴァンガードにアタック。
ノーガーダメージチェック。ヒールトリガー。
อ่ะฮิวครับ ก็เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งเนาะผมขาดพันหนึ่ง
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
จริงๆผมว่าถ้าเกิดจะเอาจะเอาเลขเข้าเนี่ยมัน
ノーガ
ドライブチェック。
ต้องเอาตัวนี้ต่อกับกาเลตปะอ่าใช่ ถ้าเกิดต่อกาเลตมันจะเป็นหมื่นสอง
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。コール。ヴァンガードにアタック。
อันนี้เรารับมาก่อนกันนะครับ
ノーガード。
ドライブチェック。ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ไล่เลยฮะ
ライド。
จุดเชนไลท์ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
ヴァンガードにアタック。
หมื่นสามครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
ไม่มีฮะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
อ่ะยังเข้าอยู่เนี่ย เพราะว่าเขายืนต้นเป็นสามพันเนาะ
クリティカルプラス。
มันยังตีเข้าอยู่
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
โอเค ได้มาห้าพันครับ
ガード。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライド。コール。コール。スキル発動。パワープラス。クリティカルプラス。
อ่ะโดนสองคีย์แน่นอนนะเธอนี้แต่เราไม่มี พี จี นะ
ヴァンガードにアタック。
รับมาก่อนกันนะ
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อ่ะโดนคลีครับสามไป ถ้าโดนสี่เราก็จะกด
クリティカルプラス。
limit break turn หน้าได้เลยนะ
パワープラス。ドライブチェック。ドロートリガー。パワープラス。
ダメージチェック。ダメージチェック。ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。
อ่ะได้ฮิวครับฮิวได้นะนี่ เออฮิวอะไรก็ได้แหละ
パワープラス。
เออยิงบอร์ดโกตัวหนึ่งเวลาสปิกเข้าลุก
ターンエンド。
ไหลเนาะ
私のターン、ドロー。
อ่าฮะ แล้วก็มีไอ้วอลติเมอร์คิดว่าน่าจะล่างเกตหนึ่งนะในโซเราสามารถจะค่าคอร์ดครับ เปิดท็อปสองพอโกสองใบเนาะโอเค
ライド。コール。
コール。
อ่ะคอลงไปฮะ
スキル発動。パワープラス。
ตัดพลังตัวนี้ได้ฮะ อืม เราไม่มีตัวเวอร์นะ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。
อ่ะจาวลินครับ
ヴァンガードにアタック。
สิบห้าไปต่อครับ
ノーガー
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
คิติคอลครับ
クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。
ไม่มีครับ เป็นเบอร์แมนครับ
ダメージチェック。
เอ่อ มัสคิวเลตครับ ตัวตีของบัตเตอร์ครับ
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
หมื่นเก้าครับ ขอหมื่นหนึ่งอันนี้
ガード。
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライドコール。
อันนี้ก็จะยืนหมื่นสามเนาะมีแฟนทอมในโซครับ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。クリティカルプラス。
รอบนี้อาจจะต้องการ์ดแล้วนะ เออ อาจจะต้องการ์ดแล้วนะ หรือเราจะปล่อยดี อ่ะ ปล่อยแม่งเลยครับ
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวครับ ยังฮิวลงมาได้นะ
パワープラス。
ダメージチェック。
ไม่มี trigger ฮะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
คริติคอลฮะ
クリティカルプラス。
ลงนี่เดี๋ยวข้างๆโดนกวาดแน่นอนฮะ
パワープラス。
สักข้างหนึ่งอะนะ ไม่การเลดก็วอติเมอร์ฮะ
リアガードにアタック。
อ่ะโดนการเลดครับ
ノーガード。
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
เอ๊ะไม่ไรฮะ
コール。
ไอตัวนี้มีเทคอะไรป่ะ อ๋อ ลงจากเด็กจะบวกสองพัน
コール。
พอครับ สกิลเข้าโซ่
スキル発動。
ปรับสเปคเข้าดุกอีก
パワープラス。
สามพันครับ
コール。
ヴァンガードにアタック。
ไปไปเลยฮะ ขอห้าพันอันนี้เขายืนคอร์สไลน์นะ
ノーガード。
ก็ต้องขอสิบสามให้ขึ้นฮะ
えー、ダメージチェック。ドロートリガー。
อะดอครับ อีกข้างจะตีไม่เข้านะ ต้องเป็นสิบแปด
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
เอาตีต่อครับหมื่นแปด
ガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวทิกเกอร์ครับ โอเค โชคดียังฮิวไม่ได้นะ ลงกลางครับ
パワープラス。ドライブチェック。
ไม่มีครับ พี จี สกิลครับ สอง ซี บี มันกินสามตัวใช่ไหม ผมนึกว่ากินสองตัวสิ
リミットブレイク。
ลุกขึ้นมาฮะ
ヴァンガードにアタック。
ไปต่อฮะ
スキル発動。完全ガード。
ドライブチェック。
ไม่มี trigger ครับวอติเมอร์ อีกเล่นหนึ่งทำได้แค่เคลียร์ข้างๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามี boost แปดพันเราก็จะขอห้าพันได้ แต่เรามีแค่หกพันเท่านั้นนะ
リアガードにアタック。
ノーガード。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ヴァンガードにアタック。
พี จี ไปก็ได้ครับ เอ่อ ทิ้งคนนี้ครับ
スキル発動。
เดี๋ยวเราเก็บสเปกทัลดุกไว้ตีแล้วกัน
完全ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
อ่ะ ประมาณนี้ฮะ แล้วต่อไปผมคิดว่าผมน่าจะจบได้นะ ผมมีซีเวฟเนาะ
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
พอสเปกทัลดุกครับ
コール。コール。
ขอลงไปให้หมดฮะ
ヴァンガードにアタック。
สิบแปดวันกันครับ เวฟแรก ไม่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ยิงข้างมันไม่บวกพันหนึ่งนะ
ガード。
อืม ถ้าเกิดเลขมันไม่ถึงสิบแปด มันก็จะขอแค่ห้าพันเนี่ยแหละนะ
ヴァンガードにアタック。
ไปต่อฮะ หมื่นหกนะ
スキル発動。完全。
ドライブチェック。
ไม่มี trigger ฮะ เบอร์แมนฮะ
ドライブチェック。
มี trigger ไหม ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะตียากหน่อย เพราะว่าพลังมันจะหายเนาะ แต่ก็เรายังเหลือได้หนึ่งอยู่ดีนะ
リミットブレイク。
ヴァンガードにアタック。
ไปต่อฮะ
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
Critical Trigger
クリティカルプラス。パワープラス。
ダメージチェック。
โอเคล่วงฮะ
私の勝ちね。
โอเค ผมคิดว่าคลิปนี้เราอาจจะมีแค่นี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่เกมอะเนาะ เออ เพราะเกมมันไม่เอาบล็อกห้าให้เราเข้า เราก็เลยพูดอะไรเยอะไม่ได้นะ แต่จริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเนาะตรงนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าละกันครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ